ประกาศการรถไฟแห่งประเทศไทย จากสถานการณ์น้ำท่วมเส้นทางรถไฟสายเหนือ ระหว่างสถานีบ้านหมอ หนองโดน จังหวัดสระบุรี และไม่สามารถเดินขบวนรถผ่านจุดดังกล่าวได้ ส่งผลให้ต้องงดเดินขบวนรถสายเหนือรวม สี่ ขบวน และเปลี่ยนแปลงต้นทางและปลายทางรวม แปด ขบวนดังนี้ ขบวนรถงดเดิน ขบวนรถด่วนพิเศษที่ เก้า กรุงเทพเชียงใหม่ ขบวนรถด่วนพิเศษที่ สิบ เชียงใหม่กรุงเทพ ขบวนรถด่วนพิเศษที่ เจ็ด กรุงเทพเชียงใหม่ ขบวนรถด่วนพิเศษที่ แปด เชียงใหม่กรุงเทพ ขบวนรถซึ่งปรับเปลี่ยนต้นทางและปลายทาง ขบวนรถชานเมืองที่ สามศูนย์หนึ่ง กรุงเทพลพบุรี เป็นกรุงเทพบ้านหมอ ขบวนรถชานเมืองที่ สามศูนย์สอง ลพบุรีกรุงเทพ เป็นบ้านหมอกรุงเทพ ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งศูนย์เก้า กรุงเทพเชียงใหม่ เป็นลพบุรีเชียงใหม่ ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งศูนย์สอง เชียงใหม่ ชุมทางบางซื่อ เป็นเชียงใหม่ลพบุรี ขบวนรถธรรมดาที่ สองศูนย์หนึ่ง กรุงเทพพิษณุโลก เป็นลพบุรีพิษณุโลก ขบวนรถธรรมดาที่ สองศูนย์สอง พิษณุโลกกรุงเทพ เป็นพิษณุโลกลพบุรี ขบวนรถธรรมดาที่ สองหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพตะพานหิน เป็นลพบุรีตะพานหิน ขบวนรถธรรมดาที่ สองหนึ่งสอง ตะพานหินกรุงเทพ เป็นตะพานหินลพบุรี มีผลตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย สอบถามข้อมูลการเดินทาง โทรสายด่วนการรถไฟ หนึ่งหกเก้าศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง